พระที่เห็นดังในรูปไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องสองพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมมีพระพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีมาแนะนำอีกองค์หนึ่งนะครับ อ่าเหรียญที่ท่านเห็นนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสมพิศวัดตึกนะครับ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเหรียญนี้ มีประสบการณ์กันนะครับคนพื้นที่ก็เล่าขานกันว่าเหรียญรุ่นนี้ ประสบการณ์ดีนะครับ ก็เป็นพระพื้นที่ที่ชาวพื้นที่ก็เก็บกันเงียบๆนะครับ ก็เก็บกันมาผมเห็น คือส่วนตัวผมเห็นมีการเก็บไล่เก็บรุ่นนี้ครับมาหลายปีแล้วนะฮะ อืม ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดผมกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นนี้รู้สึกว่ามีการแยกเนื้อนะครับ ถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้าหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆได้ข้อมูลผิดผมขออภัยจริงๆนะฮะ ถ้าเป็นเนื้อปากก้ารู้สึกว่าจะมีค่านิยมที่แพงกว่าเนื้อทองแดงลมดำแบบนี้นะครับ ส่วนการเล่นหาก็อยู่หลักร้อยต้นๆนะครับ ไม่ ราคาก็ยังแบบเช่าได้สบายๆนะครับ ก็ เป็นพาที่คนพื้นที่ก็ก็ทราบกันดีนะครับ ว่าไม่ธรรมดาเลยอย่างเงี้ย ส่วน ของเลียนแบบปัจจุบันยังไม่มีนะครับ ถ้าเจอนี่ก็เป็นพระแท้หมดนะครับ ไม่มีของเลียนแบบนะ พี่เพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ